ดีเจวูสาวตักน้ำวูซาววูวานําเลยเนาะไปก่อนเด้อเข้าสู่ดินแดนแพวงสารวันแล้วเด้อพี่น้องเนาะตอนนี้นี่ป๊อดบรรยากาศเนาะเมืองสารวันแขวงสารวันเขาเจ้าว่า เป็นเมืองที่มีภูเขาและการมีธรมรมศาสตร์ร้ายพี่น้องเนาะและกว็วิวทิวทัศน์สวยงามอ่าพี่น้องหมู่บ้านแห่งนี้เนาะลังคาแทบสิคือกันหมดเลยพี่น้องเนาะเบื่อนเนาะลังคาคือกันหมดเลยหมู่บ้านแห่งนี้โอ้บพว่าจะเป็นลังน้อยลังใหญ่เนาะลังขาคือกันเลยหรือว่าเป็นบ้านจัดสันบระจกักเนาะอ้ะาวสาว มื่อนี้ก็มากับทีมงานเนาะพี่น้องเนาะมากับไอแสบแล้วก็ซองยูทูปมั่นคนเดินทางพี่น้องเนาะผู้ติดตามน้อยๆเนาะเพื่อนห้างกระซังสองไม้พี่น้องจังไรก็ฝากติดตามสองเพื่อนในเด้อบรรยากาศากฟ้าคึมฝนพี่น้องเลยสงสยัยฝนสีต๊ะกระจากมืงอแรงเนาะนีบ่บรรยากาศเนาะหมู่บ้านตะยงพี่น้องอุ้ยบรรยการเนาะบรรยากาศกเในบเอหมู่บ้านห้างกระเจ้า ตายยง,งอ,อนเลนยเนาะผู้ตายงพี่น้องนี่นนนสุดยอดบรรยากาศเนะาะอตเอเต้แม่นอะ วิวหลักล้านเนาะพี่น้องสุดยอดโอ้สุดยอดเลยเขียวสดงดงามเนาะบรรยากาศหน้าฝนพี่น้องเอ้ยแนมไปทางใดก็เขียวไปเบิดเนาะ บ้ามันคนเดินทางเพื่อนว่าสิบไปหาผู้สาวอยู่เมืองสมุเอ้เพื่อนว่าเพื่อนวูวจักสาวเผาตอุย๋ยไลยเนาะเดี๋ยวเขาบอก่อยไดย้ออกเดินทางเดี๋ยวสิน้ำลังเพื่อนนี่แหละเนาะเพื่อนพาไปมืองใดให้เขาไปมองงนนืองนั้นเนาะพี่น้องพอดีอ่าบ่าไทยบ้านนอกกับทีมงานเนาะได้ขี่รถผ่านมาแล้วกันเห็นกระเจา้ากระลังตักน้ำพอด,ดีพี่น้องเดี๋ยวสีผ้าพี่น้องแล้วกันอฟชีทุกท่านทุกคนเนาะสีเข้าไปเบืองกระเจา้าตักน้ำเนาะน้ำกินวิธีชีวิตของกระเจ้า ของสาวเผาตุ๋ยเนาะเดี๋ยวสีแวะมาเบิ้งกระเจอาตักน้ำก่อนจังหน่อยนะสบายดีผู้สาวโอ้กำลังตักน้ำพอดีเลยเนาะอ๋อโอ้เป็นตะกินแถวผู้สาว เขาบิ่งเด้อนี่เด้อเขาบิ่งเด้อสาวบ้านยังนี่ฮะเสาบ้านเจ้าบ้านซื้อบ้านยังเด้อเนี่ยอันคนละเรื่องเลยเนาะแบบนี้เนาะแม่นเด้๋พ่อสามสาวพี่น้องคุยกันบ๊วยเรื่องก๊ะลังคัดกระตุกแล้วก็ตักน้ำเนาะนี่แต่อันนี้คือน้ำเต้าเนาะเป็นตู้เย็นสมัยบูฮานตู้เย็นเย็นเฉียบเลยใช่เบาสมาเจ้นี่นี่นะน่าจะทางหมู่บ้านแล้วก็ออกไปตักน้ำอยู่ในนี่แหละคอยเบิ่งเลย นี่เนาะพี่เนาะนี่นะ้ำน่นนะเพิ่งออกมาจากขีน้นี่เลยว่าบรูโตเอกับบรูมังกรเนาะ<อ>ว่าเรเข้าใจกันงามเนาะงามเลยเพรเฟซแต่แบบนี้งามแต่ได้แล้วมันอติดนี่เจอผู้สาวตักน้ำ ไปก่อนผู้สาวโอ้ยผู้สาวเบาๆน้ำเลยเนาะไปก่อนเดอ้อเ<ป>มตูเพิ่นไปตักน,น้ำเนาะเถิงแบกเถ,<อ>ถิงหามเถิงคอดเนาะเจ้าเน้อเ <c oughs> สียอย่างเดียวเข้าคุยกันบบหูเรื่องเพราะว่าเพิ่งฟังภาษาลาวบอ,อกแม่นบอกเมนเนาะจะฟังภาษาลาวบอ,อกแม่ตู้ซื้อจังได้เนี่ยผู<ม>้สาวนี่แม่ก็ฟังคลุ่มลาวบอกออกวันนี้แม่ก็บบอกอกล้านก็บบอก อันนี้คืออันนี้ไทยบ้านนอกแคนเ <man>, ดี่เว้าเล่ยนไงภาษาคนหรนอือภาษาอื่นปะโบคือกันโบคือกันเจ้าเว้าเว้าเดอ้อเดอ้อ<แ>กันนะน้ำคือกันเนาะแต่ว่าหักเว้าว่ามาเอาน้มเนี่ยโบคือกันบ<อ>บป<อ>าดบทั้งหมู่บ้านทุมเจ้านะ่ะตักในนี้หมดบอโอ้เดือนหากบับโบแห้งเนาะสุมนอกเขาใช้หั่คัดตะปุกหนานะครับเห็นพวกเขาเดือนใดกับโบแห้งในพี่น้องเลยเพื่อนวะเพื่อนมาตักหนามอยู่ในนี้หมดเลยอันนี้สาวยังนี่คือว่าเห็นจะออกคลิปอยู่ แม่นบ่แม่นบ่บ่เคยบ่ออกบ้านนี้แล้วนี่ออ๋บ้านนี้สิออกคลิปเพิ่นว่าบ่เคยออกคลิปแม่นแม่นแม่บุเคยออกคลิปเลยอันนี้สาวยังนี่สาวสื้อเรืองสาวเสื้อสีฟ้านี่ยซื้อจังได๋นี่เห็นคนงามอะไรไม่เจอดีเนาะแวะมาทักทายอันสาวพอบรูโอ้ยกําลังตักน้ำเนาะแต่ว่า ดูตัวเองกับ,บรวมกล้องนี่ว่าวบคือกันพี่น้องเนาะบ่าแถวบ้านนอกตั้งใจเขาจาตั้งใจฟังเขาจะว่าเนาะแต่ฟัง่มอหจักคำเลยเนาะว่าวบคือกันแห้งอีีเนาะแต่บางมองก็คือกันพี่น้องไปเดี๋ยวเ,เดินทางตอนน้องบันนี้ยินดีตอนรับสู่แควงสารวัตรพี่น้องเข้าสู่ดินแดนแขวงสารวัตรแล้วเด้อพี่น้องเนาะตอนนี้น,นี่บ้าบรรยากาศเนาะ เมืองสารวัณแขวงสารวัณเขาเจาว่าเป็นเมืองที่มีภูเขาแล้วก็มีธรรมชาติลายพี่น้องเนาะแล้วก็วิวทิวทัศน์สวยงามอันนี้เป็นขั้งแหลกของบบาไทบันนองเนาะที่ได้เดินทางเข้าสู่แขวงสารวัณเนาะพี่น้อง่นาเสือเลยว่าบรรยากาศแล้วก็ทิวทัศน์สวยงามบรรยากาศดีพี่น้องเลยเนาะและ้วก็ภูเขาสูงสูงสุดยอดลายเนะา<ด>นนะเป็นสภาพดี่ยาวแล็ เแต่คนสัญจรไปมาได้สะดวกสบายมากสุดยอด<ป>เลยบได้เลยเด็กตอนนี้ต่บรรยากาศเขาเลี้ยวขวาไปมันก็สิเขานี่ฮเบิ่งเนาะภูเขากับเมฆนะติดกันเลยพี่น้องเลยความสูงภูเขาเนาะน้ำกำลังเปลี่ยนนะทางหนามีภูเขาพี่น้องเลยโอ้แห้งเขาไปเลิกแห้งงามกว่าเก่าอีกเนาะ โอ้โหโอ้ oh ีน oh ้องวิวหลักล้านสุดยอดอีลีโอ้โหีสบายดีป๊อปสบายดีอันนี้เอาไปยังนี่ขายเบาอโอ้ขายขายอันใดนี่โอ้อนลเซนหา อันละเ<อ>ส้นฮาเหย็ดเห็ดงามเจ่ะโอ้ไป็นจะเอาได้บ่าวมึนี่ยมึนี่ยโอ้ยงามงามจ้ะจะบอก,ดบอกอได้บ่บคือวายเจ่ะมีภาษาไทยบ้านนอกเอิน่นกระย่างเนาะเอาไปแซ่อเอาไปใส่ยังวะเอาไปใส่ยังหานอไม่ได้ทุกอย่างหานอไม่อันนี้นะ,ะาราคาไซค์เข่าก็ได้ได้จกักนวยแล้วพ่อมตุ<อ>ได้ขายจากักนวยเลยนี่ได้ขายไปเท่าไรแล้ว โอ้สิฟังคำบอกแล้วเอาไหเอาอันี้เชนเออเอามโตมโตเชนเ้นเศาก็ได้ไจัเชนนาเชนานเศร้าหอันนี้เชนเศ้าอันนี้เชนหาาเชนหาโอ้อันนี้เชนหานาโตเลว่เชนเศ้ก็ได้โอ้เชนเศกัได้เอาไปอันนี้เอายังเห็ดพ่อเอาไมมไหมยังเห็ดนี่โอ้คุยกันบฮูเรื่องนีเด้ทุกคนเยสัญญาณบดีแล้วไหยังเห็ดนี่ ไม่ไม่สอดไม่สอดโอ้ no ไม่สอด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 แสนเศร้าสัญญาณบมดีแล้ยเนาะแสนเศร้าสัญญาณหนึ่งจะเอาไปเห็นง้างหรือเปล่าเอาไปเห็นง้างก็ได้เนาะนี่เนาะมันเป็นตะมันเนาะเอาไปตอนผู้สาวไปห้า no ไม่เอาไปตอนผู้สาวไปเลยแมนแมน ส,สัญญาณเราบอกคือจะซื้อว่าสิเอาไปไปฝากผู้เฒ่านั้นเราไ่อยากบอกกององนะไปให้ผู้สาวไปฝากผู้สาวพุซั่นป้าพี่น้องหมู่บ้านแห่งนี้เนาะลังคาแทบสิคือกันหมดเลยพี่น้องเนาะเบิ่งเนาะลังคาคือกันหมดเลยหมู่บ้านแห่งนี้โอ้บอกว่าจะเป็นลังน้อยลังใหญ่เนาะลังคาคือกันเลยหรือว่าเป็นบ้านจัดสรรบ่จักเนาะพุซ่าว พี่น้องตอนนี้บา่าวไทยบ้านนอกกับจักมาหอดหมู่บ้านยังเข้ากับ่ระจักเนาะเดี๋ยวพาพี่น้องแวะมาเบิ่งตลาดเขาเจ้าค้าขายแถวถนนทุนทางนึงเลยพี่น้องคุณจะมีสัตว์ปลาแล้วก็คลองธรรมชาติเนาะเยี่ยมคนขายยังเดี๋ยวมาเบิ่งแจงน่อยเนาะม,มีผักมียามีมักเพ็ดซานนึงนี่นะอันนี้สานไม่เป็นวายนี่นี่สานคล้ายๆคือกับวายนั่นแหละ ช,ชอ 6, ่องเสาผ่านบ่แสบบ่แสบยุคม<อ>คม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 หวานหวาน,วนประมาณนั้นแหละช่องเสาผ่านเกีบเนาะสถุงเอาสองถุงโอ,อ, <laughs> อู้้พี่น้องอตัวบางพี่น้องบางใหญ่เนาะบ่าวแถวบ้านนอกฮะก็เคยเห็นเนาะนี่เนาะเป็นบางใหญ่พี่น้อง เนาะเบื้องห่างก็หูเนาะเบื้องห่างเอาพี่น้องโคดใหญ่ขนาดเลยเนาะกอกยากอกยาแบบทาวอนเลยนะพี่น้องเนาะมันเป็นกอกเล็กวะกอกไม่บอลกล่อกเล็กอ๋อครับมาสถุงเพื่อนกำลังจุกเงินน้องน้องเอ้อกระเป๋าใหญ่เนาะกระเป๋าเงินใหญ่เนาะนี่เนาะกรเปาเสียบซื้อซอยเพื่อนซรานสองถุง